สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับหนุ่มไทบ้านคือเก่าเด้อพี่น้อง ช่วงสวยๆ ในจักหน่อยครับพี่น้อง พาพี่น้องมากินส้มคือเก่าล่ะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะพี่น้อง เปรี้ยวๆ เลยครับมื้อนี้ บักพริกผงครับ บักพริกผง แจ่วผงนี่ล่ะพี่น้อง มาพี่น้องมา จัดเลยครับนี่ เด็ดมาจากต้นใหม่ๆ จากขวนเลยครับ ขวนบ่ทันได้แกะอยู่ มาพี่น้องมา จัดเลยครับ อุ้ย เปรี้ยวปากเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ สุดยอดครับ โอ้ย วิตามินซีล้วนๆ เลยพี่น้องเอ้ย ส้มครับ โอ้ย บักแฟนว่าคักแหละ ต้นนี้ก็บ่ได้ต่างกับบักแฟนมาเลยเด้อพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ เป็นผัวเลย โอ้ย หมากมันเป็นตาแซ่บเลยครับ แดงต้อง เอา จัดอีกด้วยครับ เอาแบบเข้าห้องน้ำบ่ทันหรอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ว้าว คักคือเก่า ล้างน้ำจักสองสามน้ำนะพี่น้อง ให้ยางมันออก หมากนี่มันมียางหลายนะพี่น้อง ยางหลาย หนามก็หลายนำครับ ระวังเด้อครับนี่ ฮะ จัดอีกครับ เปรี้ยวๆ พี่น้อง คักๆ ครับ จี๊ดๆ อ้าว คือเก่า กินอ่างพี่อ่างน้องคือเก่านะครับ ยั่วน้ำลาย บ่ให้พี่น้องน้ำลายแตกนำ กินบ่เบิดเด้อครับนี่เด้อ คันเบิดนี่ห่วย บ่ต้องห่วงเด้อครับนี่ รับรองว่าเข้าห้องน้ำบ่ทันแน่นอนครับ กินพอเป็นยานะครับพี่น้องนะ มื้อนี้กินผู้เดียวครับมื้อนี้ ทีมงานบ่ได้กินนำครับ ทีมงานไปดำนารับจ้างพี่น้อง มัดละ 10 บาท พอเฮ็ดอยู่บ่พี่น้อง ดำนามัดละ 10 บาทครับ มื้อหนึ่งมันได้พอ 50 มัดบ่พี่น้อง สำหรับผู้ดำไวคิดว่าอาจสิได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ จัดอีกเลย โอ้ย ครับ ครับ มาเด้อครับเด้อ มากินส้มนำหนุ่มไทบ้านนะพี่น้อง สุดเท่านั้น นะครับ บ้า คักหลาย หน้าเป็นหมากองุ่นเว้ย หมากเป็นหมากองุ่นครับพี่น้อง สีสันสดใส น่ารับประทานขนาดเลย แต่เรื่องความเปรี้ยวนี่บ่ต้องห่วงครับ สุดยอดคือกัน จัดอีกแล้วครับนี่ ให้พี่น้องมาอีกก่อน นี่ครับ คักบ่บาด เฮ้ย ว้าว ดีครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องได้ปลูกไว้บ่นี่ เอามาลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บขนาด เปรี้ยวบ่ต้องห่วงเรื่องความเปรี้ยว ให้มากินส้มนะพี่น้อง เอาไป บางคนเขาก็เอาไปดอง เอาไปดองเป็นไวน์นะพี่น้อง น้ำสีแดงต้องครับ ดองใส่เหล้า ดองใส่น้ำตาลครับ มันสิออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ คือกันไวน์นะพี่น้อง <coughs> หรือว่ากินสดๆแบบนี้ก็เข้าท่าอีกอย่างกันพี่น้อง สำหรับผู้มักกินส้มเด้อพี่น้องเด้อ เอาแบบนี้เพียวๆเลยครับนี่ เพียวๆเลย โอ้ย ฮะ คักขนาดคือเก่าพี่น้อง คักคือเก่า มื้อนี้มากินส้มบักม่วงหาวมะนาวโห่ครับ อ้างพี่อ้างน้องคือเก่านะครับ ยั่วน้ำลายพี่น้อง พอส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง โอ้ย กินหลายบ่ได้ครับ เดี๋ยวสิเข้าห้องน้ำบ่ทัน <laughs> เฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กินส้ม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มไทบ้านคือเก่าเด้อครับพี่น้อง ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจ บ่ว่าพี่น้องสิอยู่ไส อยู่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศครับ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ที่รับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ